โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
ทำพูดหน่อย
วันนี้ผมก็ อ่ะ อยู่กับ คนเดิมครับ เล่นเกม คุณวาคุณถังครับ แล้วก็ผมครับโฟร์ กำลังจะเดินทางไปเล่นเกมครับ น่าตัวเฮียนะครับ ไม่ใช่หมาครับ ตัวเฮีย บ้านผมเรียกกันตัวเฮีย
หนึ่งครับ หนึ่ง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  หนึ่ง
ครับบ้านผมนะครับ หลังใหญ่ๆนั่นน่ะ บ้านผมนะครับ
ลองเครื่องของ
ล้อเล่นครับล้อเล่นแต่เพี้ยนไม่ใช่บ้าน
บ้านผม อยากให้
ครับโรงเรียนครับโรงเรียน
โอ้ต้องลงแล้วที่กัน
มองไม่เห็นเหรอ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย